ทุกคนต้องสู้อย่างมีสตินะต้องสู้ตามยุทธวิธีนะ
พี่เหยียบอยู่ไม่ใช่เท้าพี่นั้นเหยียบอยู่
ถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปเลย
ใครมีไฟใครมีไฟ เอาเก็บไว้เลยเก็บไว้เลยเก็บไว้เลย
ถูกยกลูกแรกที่ไปวชิระ
เก็บกระถุงใส่ถุงแล้วไปให้เวทีให้เวทีใหญ่
มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ย
ไปไปได้เลยได้ได้ขี่ได้
นี่นี่นี่เอามาทางนี้ครับ
วางวางเลย วางพี่วางไว้
วางไว้วางไว้อย่าไปหยิบ
เพ่มันมีกองเลือดอยู่โน่นเพ่ไปถ่ายกองเลือด
เลยนะครับเดี๋ยวไปมอบแกนนำบนเวทีครับ
ได้ครับผมรู้ครับให้แกนนำครับ
ถ่ายแขนมาด้วยพี่ถ่ายแขนด้วย
มีทุกอย่าง
ใครเก็บกล้องพี่คนนี้ตายได้ไหมวะ คนตายเขาถ่ายวีดีโอไว้ไง แล้วพอโดนยิงตรงนี้ คนนี้เขายืนถ่ายวิดีโออยู่ยังไม่เห็นว่าถ่ายวิดีโอมันเลยเล่นเขาก่อนไง แล้วเนี่ยอยู่กันเนี่ยเห็นกันเนี่ยไม่มีใครช่วยได้ว่าแม่งยิงเข้ามาข้างใน มันยิงแข็งเองเลย ไอ้เหี้ยนี่จะบ้าระเบิดชนกันเองระเบิดลง
ด้วยสิ
อันนี้เรานี่ของเรา
ตอนยิงจะยิงยิงปืนต่อหน้าผมเลยคนใส่เสื้อสีฟ้านะครับเป็นคนโปรแท็กซี่นะครับยิงต่อหน้าผมที่ตรงนั้นเลยนะครับส่วนผมโดนลูกแบงค์ที่ขานะครับ ยิงต่อหน้าผมเลยครับยิงมาจากดาดฟ้านะครับ
ไอ้เหี้ยนักท่องเที่ยวเขามีตรงนี้แม่งกว้างระเบิด
ยิงล้มต่อหน้าต่อตาเลยครับ
น้อยๆยิงกลับเลย
มันกลับแล้วตั้งแต่เสียงระเบิดดังเลย
ลงมาสองลูกลูกแรกลงแถวนี้อีกลูกหนึ่งลงตรงนี้เสร็จแล้วก็เจ้าหน้าที่ทหารก็ล้ม แต่ผมเห็นผมเห็นชุดทหารเป็นใส่ชุดทหารแล้วคุมคุมเสื้อดำผมก็ชี้ว่าเฮ้ยคนนี้มันยิงไม่ใช่ไม่ใช่ทหารยิงมามันยิงจากทางนู้นมาทางนี้แต่ว่าเป็นชุดทหารเขาก็บอกว่าเฮ้ยมึงจะพูดทำไม มึงจะพูดทำไมแล้วเขาก็พากันกันออกไปเลย นี่ตรงนี้
สรุปแล้วคือยิงกันเอง
ผมไม่รู้ยิงกันเองผมไม่รู้ว่าชุดนั้นมันชุดไหน
มันมีมันมีหลาย
เออเราไม่รู้ว่าชุดนั้นคือชุดไหน
มันมีสองกลุ่มไม่ใช่ มันมีสองกลุ่มสองแยกต้องเข้าใจนะ
เออแต่ผมมาอยู่ตรงนู้นตอนที่ยิงผมอยู่ตรงตึกนี้ พอมันยิงลูกจริงเห็นว่ายิงลูกจริงแล้วมีทหารล้มแล้วก็มีพวกเราตรงนู้นนอนอยู่สองคนเรียกอีกคนหนึ่งที่ผมหิ้วหิ้วหิ้วออกไปเนี่ยเลือดเป็นอยู่ที่ขาเลยคือโดนยิงที่ก้นนี่ เขากำลังจะวิ่งออกแต่ไม่รู้ว่าลูกกระสุนมาทางนี้แหละเพราะเขากำลังจะวิ่งออกแล้วเขาโดนยิงที่ก้นตรงนี้ผมก็อุ้มเขาออกไปแล้วถึงไปเห็นไอ้ไอ้คนไอ้คนนั้นมันยิงอีกทีนึง
เตรียมโดนมันเอง